นี่หวัดดีไอ้หนูน้อย นี่เธอเห็นไอ้กลุ่มนักเลงบ้างหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าผมเนี่ยรักจริงหวังแต่งนะจ๊ะฉันจะมาสั่งสอนให้ครบทุกคนเลยนะ ไม่รู้จักผิดรู้จักถูกนะคะ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็กลับมาอยู่กับโอปอโคนี่แล้วก็น้องอายาโนะเช่นเดิมเลยนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้นะจ๊ะปอก็ได้ไปเจอตัวละครตัวหนึ่งนะคะที่โอ้ my god ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนทำเขาขึ้นมาเล่นนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวละครตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ผู้หญิงนะคะ ซึ่งแปลว่าวันนี้นะคะ ปอจะมาเล่นเป็นตัวละครผู้ชายร่างใหญ่ค่ะ คือต้องบอกว่าทุกคนปอชอบนะเขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ดูมีอายุแต่ว่าหล่อแล้วก็เท่ด้วยนะคะ มาจ้า มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าผู้ชายที่ปอจะมาเล่นในวันนี้นะคะ เป็นใคร 1 2 3 ตื่น โอ้โห ตัวใหญ่มาก ถึงก็ต้องเสียงแหบเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะคือเป็นหัวหน้ายากุซ่านะคะที่อยู่ในภาคของเรียวบะนะคะ ก็คืออยู่ในภาคของแม่ยันจังนะคะปอว่าเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นชายคนนี้อยู่นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างนะคะ มีอำนาจนะคะ เดี๋ยวปอจะขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันนะคะ ว่าเขาเนี่ยคือใครแล้วก็อยู่ตรงไหนนะคะ จะบอกว่าปอเนี่ยนะก็ไม่ได้รู้เรื่องราวของผู้ชายคนนี้เท่าไหร่นะ แต่ที่รู้ๆคือเขาเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีพลังในด้านมืดเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ซึ่งเขานะคะรับจ้างนะคะ อุ้มคนค่ะ แล้วก็ฆ่าคนด้วยนะ เนาะน่ากลัวไหมล่ะคะ ก็ดูหน้าตาเขาสิคะ มันดุไหมล่ะคะทุกคน นี่แหละค่ะคือหน้าตาของหัวหน้ายากุซ่าในเกมซากุระเลยนะคะโอ้โห หวัดดีนาย ว่าแต่วันนี้เนี่ย นายมาทำอะไรที่นี่เหรอเนี่ย คือพอดีว่าวันนี้นะผมจะมาสั่งสอนเด็กที่เกเรนะสิ ฮะ วันนี้นายจะมาสั่งสอนเด็กที่เกเรเหรอจ๊ะ ฮ่าฮ่าใช่แล้ว พอดีผมได้ข่าวมาว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยมีนักเลงกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ชอบรังแกคนอื่นแล้วก็ชอบบูลลี่คนอื่นด้วยนะครับ ผมก็เลยว่าจะมาจัดการแล้วก็สั่งสอนสักหน่อยนะครับ ตอนแรกเนี่ยนะ ผมกะว่าจะให้ลูกน้องเนี่ยมาสั่งสอนสักหน่อยนะแต่เปลี่ยนใจแล้วครับ ผมมาเองดีกว่านะโอ้โห เพื่อนๆดูสิคะว่าขนาดตัวละครนะคะค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะคะโอ้โห คือผู้ชายคนนี้นะคะร่างสูงตัวใหญ่มากๆเลยนะคะโหยจะว่าไปแล้วนะถ้าใครที่ได้ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนนะคะก็คงจะอบอุ่นน่าดูเลยนะคะก็นั่นนะสิ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขามีแฟนหรือยังนะคะแต่ว่าถ้าเขามีแฟนเนี่ยเขาน่าจะดุน่าดูเลยนะคะเน่หวัดดีไอ้หนูน้อยนี่เธอเห็นไอ้กลุ่มนักเลงบ้างหรือเปล่านะฮะอ๋อเห็นค่ะพวกเขาจะยืนอยู่ตรง หลังโรงเรียนนะคะขอบคุณมากนะไอ้หนูทุกคนดูสิคะว่าแบบว่าตัวใหญ่มากๆเลยค่ะดูสิคือแบบขนาดตัวละครนะคะต่างกันมากๆเลยนะทุกคนแต่ปอว่านะคะผู้ชายคนนี้เนี่ยน่าจะตัวพอๆกับคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนหรือเปล่านะมารอดูกันนะคะโอ้โห นางพยาบาลก็เกือบจะสูงเท่ากันนะแต่ว่าก็ยังสูงไม่พอนะคะสวัสดีจ้าสาวสวย ผมเป็นหัวหน้าแก๊งยากุซ่าน่ะแต่ว่าผมเนี่ยรักจริงหวังแต่งนะจ๊ะ <laughs> มันไม่ได้ไหมแม่ไปดีกว่านะคะก็วันนี้นะคะปอเนี่ยอาจจะเสียงอู้อี้นิดนึงนะคะคือปอเนี่ยเป็นหวัดนะคะทุกคนค่ะคือเป็นภูมิแพ้เนาะแล้วก็เป็นโรคประจำตัวที่กินยาเท่าไหร่ก็ไม่หายนะคะทุกคนก็เลยอาจจะมีเสียงประมาณนี้หน่อยนะคะก็ต้องขอโทษด้วยเด้อและเราก็เข้ามาเอาสร้อยคอนะคะผมที่อยู่ในห้องนี้นะคะเฮ้ยตัวนายเนี่ยนะสูงเท่าป้ายเลยค่ะเห็นไหมคะทุกคนว่าหัวเนี่ยชนป้ายเลยนะ <laughs> นี่นายจะสูงอะไรขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยแต่ผมเนี่ยกำลังตามหาไอ้แก๊งนักเลงที่มันเกเรอยู่นะครับนี่หรือว่าจะเป็นพวกแกหรือเปล่านะเฮ้ยหูยไม่น่าจะใช่นะฮะเฮ้ยมีคนเปิดเพลงรบกวนชาวบ้านเขาเนี่ยเฮ้ยน่าจะเป็นในพวกนี้นะดูมันสิดูมันเปิดเพลงเสียงดังรบกวนคนที่เขาผ่านไปผ่านมานั่นเนี่ยโอ้โหยก็คือว่าไอ้พวกนี้เนี่ยนะคะ
Scram.
มันพกอาวุธนะคะมาโรงเรียนด้วยนะครับเน่
I'm not in the mood for this.
ไอ้พวกเด็กเหลือขอมัน นี่สิ
Get away!
ฉันจะมาจัดการแกเอง
Don't back off!
เฮ้ยมันสู้ว่ะมันสู้ เรานะคะ
Get away!
หยุดนะ นี่แกไม่กลัวฉันเลยหรือ
Too close!
ฉันคือหัวหน้า
Go, go!
แก๊งนักเลงเชียวนะไฟ อย่ามาแย้กับฉันนะจ๊ะบอกก่อนเด้อ นี
You just got lucky, that's all.
่ ให้มันรู้ซะบ้างนะว่าฉันคือใครอะเจ้าหนู ดูสิโดนเราอัดไปแล้วนะครับ1คนนะคะ ว่าไง
Got a death wish?
ทำไม ก็เข้ามาสิจ๊ะ พวกแกคงไม่กล้ามาแหย่กับฉันสินะ
What? What?
เฮ้ยมาด
Put her down!
ิ บังอาจมาท้าฉันต่อยอย่างนั้นเหรอ บังอาจมากๆเลยทำไมจ๊ะ
Next time,
ฮะ
won't be so easy.
เป็นยังไงล่ะจ๊ะโดนฉันอัดจนนวบเลยสินะ หวัดดี
Quit it!
ฉันจะมาสั่งสอนให้ครบทุกคนเลยนะ
Ram, punk!
แกจะได้รู้ว่า อะไรที่มันควรแล้วก็ไม่ควรนะ
Ram, punk!
อะไรก็มาสู้กันสิ จ๊ะ
Go, go!
มาดิ ชกหน้าไปเลยฮ่าฮ่า
Punk!
ส่วนแกเนี่ยนะก็น่าจะเป็นหัวโจกใช่ไหมล่ะเพื่อนเฮ้อมานี่
Back off! Ram, punk!
มา
You try to pick a fight with me?
ขอสั่งสอนหน่อย เว้ย ใช้ของเหรอฮือ ไอเด็กน้อย เฮ้อ สมน้ำหน้านะครับผม
Seriously? Forget this. I'm out of here.
เป็น ยังไงล่ะจ๊ะโดนหัวหน้า
You looking for trouble?
แก๊งยากุซ่านะคะสั่งสอนซะน่วมเลยนะคะนี่ขนาดว่าพวกมันนะคะใช้อาวุธทุกคนเลยนะแต่ว่าก็ยังแพ้เราเลยนะคะก็อย่างว่าแหละครับไอเด็กพวกนี้เนี่ยมันพวกเด็กเมื่อวานซืนยังไงล่ะครับไม่รู้จักผิดรู้จักถูกนะคะเน่ พวกนายเนี่ยนะเอาเวลาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะไปตั้งใจเรียนกันเถอะนะอย่ามาเสียเวลาเลยนะ แล้ววันนี้ฉันก็ถือว่าฉันเนี่ยมาสั่งสอนพวกแกนะจ๊ะเอาล่ะงั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปก่อนแล้วกันนะแล้วเจอกัน <laughs> เท่ชะมัดเลยอะแต่ว่าทุกคนค่ะเราว่านะอย่ามาลองดีกับผู้ชายคนนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีอำนาจตั้งหลายอย่างแน่ ถ้าใครที่แบบว่าขัดใจเขาหน่อยนะฉันว่าเขาเนี่ยก็น่าจะสั่งให้ลูกน้องนะคะไปอุ้มแน่ๆเลยนะคะ แต่ว่าจะว่าไปแล้วก็ขอสักหน่อยแล้วกันนะ โอ้โหโอ้โห โอ้ my god พอดีว่าฉันเนี่ย แอบหมั่นไส้เด็กผู้ชายคนนี้น่ะก็เลยเผลอพลั้งลงมือไปน่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะคือเราเนี่ยจะมีด้านมืดอยู่นะคะเวลาที่เราเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็จะต้องกำจัดคนอื่นค่ะโหทั้ง เอาล่ะผมหวังว่าคงจะไม่มีเด็กดื้อคนไหนเนี่ยที่กล้ากับผมหรอกนะครับงั้นเดี๋ยวผมคงต้องขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะเพราะว่าภารกิจในวันนี้เนี่ยมันเสร็จแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม แล้วเจอกัน
It can't be.
ขอตัวกลับบ้านก่อนนะพอดีว่าลูกน้องรอผมอยู่นะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน